อนนี้เราออกมาหาอะไรกินค่ะ ออกมาล่าเนื้อกันค่ะ ไปเจอร้านหนึ่งในรีวิวคะแนนเยอะนะ ชื่อร้านว่า Kobe Yakiniku Yoritomo ร้านนี้ดูจากลายเนื้อแล้วน่าจะแซ่บ เสียงน่ากินมาก ลายเนื้อคือเลิศ นี่ น่าอีสมากค่ะ นี่เราสั่งข้าวมาด้วยนะคะทุกคน เนื้อแบบลายแบบ หวานน่าจะย่างสุกไปปะ ย่างเองอ่ะไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มที่เขามีให้นะคะ
คือย่างทีละอันน่าจะ work กว่า
อ๋อ อืม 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 ละลาย กิมจิหน่อย อืม นับ อร่อยแสงออกปากจริง อืม อืมนี่ก็ดี